ชานม ชานม ขอดูหน่อยที่คอมีอะไรอยู่ตรงคอน่ะ โอ้ย โดนติด โดนติดเครื่องติดตามตัวนะคะ โดนติดเครื่องติดตามตัวเนี่ย เนี่ย ตรงปลอกคอไหมคะ ตรงปลอกคอเขาชานม ให้หน้าขึ้นมา <laughs> โดน โดนใส่เครื่องติดตามตัว เผื่อเวลาเขาหลุดไปนะคะ จะได้รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน ชานม ปลอกคอสวย ไหนดูหน่อยดูหน่อยนี่ ขอดูปลอกคอหน่อยเนี่ย ให้พี่ๆดูปลอกคอหน่อยวาย <laughs> ชานม ทำไมอ่ะ ให้ดูหน่อย โอ้ยสวยเนี่ย ไม่ไม่เหมือนใครเลยเนี่ย โอ้ยดู ดูปลอกคอ ติดตามตัวนะคะ บางทีเขาอาจจะหลุดไป หลุดออกไป ใช่ไหม ทำเป็นหลับ ไม่ต้องอายหรอก ปลอกคอสวยไม่เหมือนใคร โอ้ยหนูอาย หนูอาย หนูอาย อย่าถ่าย อย่าถ่าย หนูอายนะ ไม่ต้องอาย ไม่ต้องอายเนาะ นะดูดูตุ๊กตา เอ้า ตุ๊กตาหายไปไหน <laughs> มองไม่ออกเลย ตุ๊กตาอยู่ไหนแล้วเนี่ย นอนนะนอนนะ ชานมจะนอนแล้ว ชานมนอนแล้วนะคะ ปลอกคอ ปลอกคอใหม่ แต่มีกระดิ่งด้วยนะ กระดิ่งอยู่ข้างหลัง หลับแล้วเหรอชานม ชานมหลับแล้วเหรอ เอาคุยกันอยู่ดีๆหลับซะงั้น คุยกันอยู่ดีๆเองหลับซะแล้ว บทจะนอนก็นอนเอาง่ายๆ ดูท่านอน <laughs> ปูผ้าให้เขาเล็กๆเขาก็นอนอยู่แค่ในผ้าที่เราปูนะคะดู นอนบนโต๊ะรีดผ้า หลับแล้ว หลับแล้วหลับแล้วหลับจริงหรือเปล่าในแอบดูสิหลับจริงหรือเปล่า ลูกตาอยู่ไหนเนี่ยมองไม่เห็นลูกตาเลยเนี่ย ฮะชานม หลับแล้วนะคะ หลับแล้วหลับแล้ว หลับปุ๋ยเลยหลับปุ๋ยเลย หลับปุ๋ยเลย ตัวใหญ่มากเลยเจ้านี้ ตัวใหญ่ ท่านอนเขา หลับแล้วนะคะ หลับจริงๆแล้วนะคะ หลับสนิทแล้วเนี่ย หลับสนิทแล้วเนี่ย นิ่งเลย นิ่งเลย หลับสบาย <laughs> สบายเลย หลับแล้วนะคะ ชานมหลับแล้วค่ะ หลับปุ๋ยเลย ตัวใหญ่มากเลยนะ ดูก็นอน นอนขดตัว ตัวใหญ่เต็มจอแล้ว เดี๋ยวนี้ เมื่อก่อนตัวเล็กๆ ตอนมาใหม่ๆ ตอนมาใหม่ๆ ตัวเล็กๆ โดนไล่นะคะ ตัวนี้โดนไล่ขึ้นต้นไม้ ปีนขึ้นไปบนต้นไม้หนี หนีแมว หนีแมวตัวอื่นไล่มา ปีนขึ้นไปบนต้นไม้แล้วลงไม่ได้ ลงไม่ได้เนาะ ก็เลยเอามา เอามาเลี้ยงไว้นะคะ ตัวใหญ่มากเลยตอนนี้ โอ้ เต็มจอเลย ตัวใหญ่เต็มจอเลย ค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องพรพิมล ชาแนล ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ โชคดีมีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอบคุณค่ะ หลับปุ๋ยเลย หลับปุ๋ย